สวัสดีครับ ผมเน่นะครับ Dn ตัวหนอนปูพื้นทวีทรัพย์รุ่งเรืองกิจครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่วัดเหล่าเป้าเหมือนเดิมนะครับ พอดีว่าทางวัดเขาบอกว่า มีงานที่เราต้องแก้นะครับ เพราะว่าเราปูไป เรา บล็อกมันทรุดนะครับ แต่บล็อกไม่ได้แตกนะครับ แต่เพียงแค่ว่าพื้นมันทรุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกันครับว่าทำไมบล็อกถึงทรุดนั่นเองนะครับ เอาไปดูกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำไม มันเป็นแบบนี้มันถึงทรุดแล้วเราทำไมถึงต้องแก้นะครับ นี่ครับมันจะเป็น บางที่นะครับที่เราจะต้องแก้เพราะว่า ดิน นะครับ ของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดินมันเป็นดินทรายครับ เพราะฉะนั้นเวลาน้ำเวลามันนี่ขนาดแดดฟาดแดดลงหรือว่าแดดออกมาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ เขายังมีน้ำ อุ้มอยู่นะครับถ้าเป็นดินที่มันแข็งๆดินที่มัน แน่นๆ เขาจะไม่มี น้ำ พวกนี้ทิ้งไว้ให้นะครับ เพราะว่าหน้าแรกๆสักประมาณ1 เซนมันจะแห้ง นะครับ ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยต้องรื้อแล้วก็วิธีแก้ปัญหาก็คือต้องใส่หินคลุกเข้าไปนะครับเพราะว่าดินพวกนี้มันต้องใส่หินคลุก ก่อนนะครับหินคลุกหรือหินฝุ่นนะครับที่เขาเอาไว้ทำถนนนะครับ เราต้องใส่ตรงนั้นก่อนแล้วค่อยปูทรายแล้วค่อยปูบล็อกตัวหนอน ถามว่าทำไมเรา ตรงนี้ทำไมเราไม่ใส่ หินคลุกก่อน เอาง่ายๆเลยมันมีสาเหตุของมันนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้วิธีการทำตั้งแต่แรกต้องใส่หินคลุกก่อนนะครับหรือว่าหินฝุ่นนะครับที่เขาไว้ทำถนนนะครับเราต้องเอาตรงนั้นก่อนนะครับมันถึงจะจบตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็จะไม่มีปัญหาการแก้งานแบบนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้พื้นที่มันทรุดนั่นเองนะครับนี่นะครับ ที่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แต่บล็อกไม่เป็นไรนะครับตัวบล็อกเองเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ การปูก็ปูปกตินะครับแต่ว่าพื้นดินเท่านั้นเองที่ทรุด นะครับมันก็เลยทำให้บล็อกตัวหนอนทรุดลงไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายคอนกรีตถ้าไม่หนาอย่างน้อย30 เซน40 เซนนะครับแล้วก็หนา 30-40 เนี่ย หนา